สวัสดีจ้า เป็นคลิปสั้นๆ ออกมาข้างนอก มาช้อปปิ้งพี่น้อง ซื้อของ ซื้อของ ย่างออกมาซื้อของ ซื้อของอยู่โคออปใกล้ๆ บ้านนี่ล่ะพี่น้อง ต้องใส่ผ้าปิดปากปิดจมูกเนาะ หนาว หนาวแฮง โอ้ย หนาวหนาว ตอนนี้อยู่ที่ 2 องศา 3 องศาเนาะพี่น้อง หนาวเติบ <laughs> หนาวเติบจนมือเย็น มือจนเย็น มือจนแข็งเนาะพี่น้อง <laughs> โอ้ย สิฮอดบ้านแล้ว บ่ได้ถ่ายตอนไปซื้อของให้เบิ่งเนาะพี่น้อง ถ่ายแต่ตอนออกมาแล้ว <laughs> ย่างออกมาแล้วจั่งค่อยถ่าย สิเข้าบ้านแล้วพี่น้อง ฮอดเฮือนแล้ว ถึงบ้านแล้วจ้า เป็นคลิปเดินซื้อของ ย่างไปซื้อของอยู่ใกล้ๆ บ้านพี่น้อง ย่างบ่ถึง 3 นาที ย่าง 3 นาที 2 นาที 3 นาทีก็ฮอดแล้วพี่น้อง ช็อปอยู่ใกล้บ้านอยู่จ้ะ นี่ก็ถึงบ้านแล้วเนาะพี่น้อง เบิ่ง ข่อยสิให้พี่น้องเบิ่งบ้านข่อยเนาะ สิหันไป นี่พี่น้อง บ้านข่อยอยู่ชั้นเทิงนี่เด้อพี่น้องเด้อ ประตูสีแดงๆ นี่พี่น้อง หน้าต่างขาวๆ บ่แม่นเด้อพี่น้อง พุ้นหน้าต่างสีแดงๆ เทิงๆ พุ้นจั่งค่อยเป็นบ้านข่อย นี่ละจ้า นี่ละจ้าบ้านข่อย ฮอดแล้วจ้า ถึงแล้ว เปิดประตูก่อนเด้อพี่น้อง เปิดประตูเข้าบ้านก่อนเด้อ หนาว